กรี๊ดเลย
ไม่เคยมีใจใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ สวัสดีครับ ไหนขอเสียงอีกได้ไหมครับ สุดยอดสุดยอด จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น ที่ขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ สุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใครร้องได้บ้างเพลงนี้ช่วยร้องหน่อยนะครับ มา จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไรฉันรักเธอ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอีกอีกเสียงมาเร็ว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 เอาอีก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  หมดหรือยัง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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
ถ้านานกว่านี้อีกนิดนึงหูข้างนี้ดิฉันจะใช้การไม่ได้แล้วนะคะหูเสียงกรี๊ดดังมากๆเป็นไงบ้างคะคุณอ๋อมเห็น
สุดยอดมากครับน่ารักมาก โอ้โห
ลูกค้ามาถึงขนาดนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากต้องขอบคุณจริงๆนี่เป็นเสียงกรี๊ดที่ดังมากมากๆเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ
สุดยอด
ทุกคนมารอคุณอ๋อมตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดทำการ
ครับผม
สักประมาณ9 โมงนี้เห็นทุกคนมาเต็มเลยแล้วก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนขนาดให้ไปกินข้าวยังไม่ไปเลย